เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้คือผมเพิ่งมาเจอพวก เออเขาเรียกอะไรนะ พวกปั๊มแรงอะครับ เป็นแบบพวกที่จะปั๊ม ไอ ดี เอาไปขายอะครับ โดนแบบเจอมาเยอะมากอะครับ ผมเนี่ยครับ คือเล่นกันแบบแย่มากนะ ผมก็เลยตั้งใจว่าวันนี้ผมจะมาทำคลิปเล่นเรสแล้วซัดหน้าทุกคนครับ <laughs> ซัดหน้าทุกคนเลยด้วยเรส skin ใหม่ของผม Lion Bolt ก็เรียกว่าเป็นแค่คลิปสำหรับการแบบแก้เผ็ด แก้เข็ด เอ้ย แก้เผ็ดมั้ง อืม แก้เผ็ด พูดถูกใช่ไหมเออ โดยการใช้เรสซัดหน้าครับ <laughs> ทุกคนคงรู้ดีอยู่แล้วว่า skill ตัวนี้มันเป็นยังไง ก็เผื่อใครไม่รู้นะครับ skill หนึ่งคือ uppercut skill สองคือต่อยหมัดเพลิง skill สามคือพุ่งชนแล้วตีธรรมดา ก็คือการต่อยแล้วถ้าเก็บ stack ได้ก็จะเป็นการต่อยพุ่งชนครับประมาณนั้น ก็คือเรียกว่าตัวเนี่ยครับ เป็นตัวที่สามารถจัดการได้ทุกคนเลยแหละ คือผมชอบเปิดเข้ามาดูวิดีโอ skin นะ อือหือ โห skin ดีเจเรสซะด้วย โห มี skin นี้ด้วยอะ <laughs> ผมอยากได้ skin นี้นะ แต่ผมดันแบบยังไม่ได้ อีเวนต์มันไม่เปิดอะ เจอเจอเรส นี่ก็มาจากอนิเมะอีกอันหนึ่ง ฟึบฟึบฟึบมัดเก็บมัดเก็บ ฟึบฟึบโอเคครับ มาก็มาดูนะว่าตานี้จะชนะได้หรือเปล่า อืม จากที่ผมดูแล้วเนี่ย อีกฝ่ายทีมคล้ายๆกับตาที่แล้วที่ผมแพ้มาเลย พวกเนี่ยครับ ดูออกเลยว่าเป็นพวกตี้ปั๊มแรงนะ เพราะว่าแบบการออกการดูเนี่ยคือจะจบเกมเร็วแน่นอนครับ การเอากิลกอสที่มีเออเขาเรียกอะไรนะวีกอะมาแปลว่าเขาจะจบเกมเร็วครับ <coughs> โทษทีครับโอเค ตัวเรสเนี่ยมันเป็นตัวที่มีวิธีรับมือพวกตี้ปั๊มแรงดีครับ ไม่เสียจะไม่ได้เรียกตี้ปั๊มแรง เรียกพวกเออเอาไอดีอะนะมาขาย เพราะมันสามารถต่อยหมัดเพลิงนวดได้ แต่เป็นการนวดที่เจ็บนะ หมัดเพลิงอาจี มัดเพลิงชิ่ง มัดเพลิง มัดเพลิง โอเค ช่วงแรกๆก็ต้องต่อระยะไกลไปก่อนครับ <coughs> ยังทำอะไรไม่ได้นะ ก็เลยเดินมาช่วยฟินิกซ์ฟาร์มหน่อย นี่นี่เดินมาช่วยฟาร์ม ก็เป็นหน้าที่ของ mage นะ ช่วยพวกป่าฟาร์มเนี่ย ก็ต่อยหมัดไกลๆไปเรื่อยๆนะ ตานี้แค่เป็นตาแบบแก้เผ็ดเฉยๆ โหยกดขอบคุณมาด้วยเหรอ อืม ช่วยฟาร์ม ผมก็จะคอยช่วยเพื่อนผมฟาร์มนะ ว่าเลสจริงๆมันไม่ได้ต้องการ item อะไรขนาดนั้น ว่างๆก็จะแวะไปช่วยป่าทำ timing บ้างนะ ได้ ulti มาก็เริ่มดีแล้ว ว่าจะไป save ชีวิตป่าหน่อย แต่แบบนั้น save ไม่ได้ครับ ถ้าเขาไป save นี่ผมจะตายแทน แล้วบีโลออกเกม ผมก็เลยต้องเดินทางขึ้นบนนะครับ เพื่อไปหยุดกิลกอสไม่ให้ตีป้อมนะครับ ก็เลยเล่นพลุขึ้นไปหน่อย ผมต้องมายืนบนให้แทนบิโลนะครับ ก็ตบไปเรื่อยๆ ตีมังกรอยู่อะเปล่า เคไม่ได้ตี มาเปิดแมปครับ <coughs> แล้วก็ลงกลางไปช่วยฟินิกซ์ก่อน ตอนนี้คือฟินิกซ์เป็น carry ทีมเรา แล้วดูเขาจะเล่นดีด้วย ก็เลยคอยช่วยฟินิกซ์เอาไว้นะ ผมก็คือได้ kill มาแล้วตอนนี้ heal ให้ฟินิกซ์หน่อย แล้วก็เก็บฮิวหลังป้อมครับ <coughs> ฟินิกซ์ไปเอามังกรผมก็เลยจะไปช่วยตีด้วยนะ เลสตีมังกรได้นะครับเผื่อใครไม่รู้ ส่วนตรงนี้ก็คือไอ้นี่มันมาเปิด map ใช่ไหม ไม่รู้ด้วยนี่ว่าฉันมานี่อ่ะ อืม ฟินิกซ์ฟินิกซ์ไม่ช่วยหน่อยอ่ะ ตีไม่โดนก็กลับมาฟาร์มครับ แบบนี้ก็แตกเลยครับ โดนดึงพลาดไปนิดนึง โหคล้องจองอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เลนล่างเราก็ดูแบบไม่มีปัญหานะ ต้องเรียกว่าไม่โดนกดครับตานี้ คือสังเกตเลยอีกฝ่ายจะแก๊งกันบ่อยมาก วงเล็บแก๊งก็คือการรวมกลุ่มกันนะครับ เลนบนผมมีลางสังหรณ์ว่ากิลกอดจะมาตีป้อม ผมก็เลยเดินขึ้นไปด้านบนครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวกิลกอดอาจจะพังป้อมได้ เฮ้ย เจอกระโดดหลบ คือนี่เป็นวิธีเล่นแบบใหม่นะ การกระโดดหนีเนี่ย อย่างมากคือตอนนี้ผมดูแมปแล้วเห็นว่าอย่างมากอยู่กับผมก็แค่สองคน ผมก็เลยไม่กลัวครับ เพราะยังไงซะ เอ้ย อยู่กับผมอย่างมากก็แค่คนเดียว ซึ่งอยู่ด้านล่างกันสามคนนี่ผมไปผมก็หยุดไม่ได้อยู่ดี เลยขึ้นบนไปเล่นกิลกอสหน่อย หมัดทะลวง เราสามารถนวดกิลกอสไปเรื่อยๆได้นะ แต่แพนด้าย่ำกระหม่อมผมแตกเลย แล้วฟินิกเล่นนี้ก็แตกดิฟินิก โอ้โห ไม่แตกด้วยได้แพนด้าด้วย อย่าฟื้นอย่าฟื้นฟินิก โอเคครับ คือตอนนี้ผมแตกบ่อยนิดนึงนะ คือเผอิญโดนเล่นทีเผลอนั่นแหละ อุ้ย บิโลใจดีปล่อยแก๊กอ้วนกลมตะมุตะมิไปด้วย ก็ป้อมเราเริ่มโดนตุ๋ยแล้วนะ คือผมจะแตกเนี่ยตอนเนี้ย คือตอนนี้คือโดนกดนะ ทุกคนอาจจะไม่สังเกตแต่คือโดนกดนะอันนี้ ต้องรีบวาร์ปกลับบ้านนะครับ เชื่อไหมครับว่าเดี๋ยวตอนจบเกมผมจะโดน ตอนอีกฝ่าย ถ้าอีกฝ่ายจะชนะผมนะตาเนี่ย อีกฝ่ายจะจบเกมด้านล่าง เอ้ยด้านกลาง แล้วเพื่อนจะยอมแพ้กันทำไมเนี่ย ก็หมัดเพลิงไปเรื่อยๆครับ วันนี้ก็มาหาโอกาสเล่นอยู่นะ เฮ้ย พรุ่งนี้ได้เฟ้ย โดนเล่นแล้ว โหเพื่อนเราเล่นดีอะเซซิล เฮ้ยโดนดึงอย่างนี้เซซิลแตกไหมเนี่ย โหบิโลฉลามสุดหล่อเท่ของเราไปช่วยทัน เดี๋ยวผมจะรีบขึ้นบนไปทันทีเลยครับ ต้องไป save ป้อมนะไม่งั้นป้อมเราจะแตก รีบงัดก่อนเลย ป้อมกลางกับป้อมล่างก็ด้วย ป้อมกลางโชคดี creep เราตีแตก ป้อมล่าง creep เราก็ตีแตก พอเห็นจังหวะแบบนี้ผมก็เลยมารีบตีมังกรเลย จังหวะคือมันเหมาะกับการตีมังกรครับ อีกฝ่ายก็จะจบเกมเร็ว อีกฝ่ายก็น่าจะไปตีเป็น Dark Slayer นะ ซึ่งผมไม่มีผนิตไง แล้วฟินิกก็ไม่มา กิลเดอร์ก็ไม่ช่วยตี เนี่ยเห็นไหม ยืนนิ่งอ่ะ ยืนไปทำเพื่อ ไม่ต้องมาก็ได้นะ ถ้าเลยเนี่ย เนี่ยแล้วเหมือนมาแจ้งพิกัดเราให้อีกฝ่ายรู้เนี่ย นี่คืออีกวิธีหนึ่งของพวกตีปั๊มแดงนะ เขาจะทำเนี่ยให้มีคนหนึ่งมายืนแบบบอกพิกัดทีมเราอะไรเงี้ย ไม่คิวให้หรอกกิลเดอร์ แต่ทีมเราเซซิลเล่นดีนะครับ แล้วก็ เอ เอฟ เค จนโดนฆ่าแตกตุยเลย ผมก็ต้องเอา red buff นะคะ เพราะถ้าผมไม่ได้ red buff เนี่ย ผมจะแบบตีไม่แรงชุดเดียวไม่แตกอะไรอย่างเงี้ย แล้วคอยดันแล้วก็ต่อยนะ เลือดพอมีก็ตีตัวต่อไปครับ แล้วเลนล่างมากันแบบนี้นี่คือผมรู้เลยนะ จะเอาป้อมมันชัวร์เลย ผมเลยเดินมายื้อนะครับ ผมรู้แน่แต่กี้ไปคือตายนะ ผมรอบิโลมาแล้วพอบิโลมานี่ก็ได้เวลาชะตาขาดแล้วครับทุกคน แต่กี้คือถ้าผมออกไปตอนแรกนี่ผมจะตายนะ ผมก็เลยต้องแบบนี้หน่อย ใครก็ได้ครับมาช่วยหน่อย มาช่วยผมหน่อย มาช่วยผมนิดนึง บิโล นั่นแหละ นั่นแหละ มาแป๊บเดียวมังกรก็แตกแล้ว ตีหน่อยดี ตีหน่อย เอาหน่อย เอาหน่อย ตีธรรมดาผมเบา ผมก็เลยจะพยายามแบบไม่ตีธรรมดานะ ถ้าไม่ได้สแต็ก เอตเอง คือตอนนี้น่าจะชนะพวกตีปั๊มพวกนี้ได้นะ คิดว่าน่าจะชนะได้ แต่ผมเลือดแค่นี้ผมก็ทำอะไรไม่ค่อยได้หรอก ได้แค่ต่อยให้เพื่อนนิดนึง แต่ผมก็ต้องกลับไปรีเลือด ถือว่าตานี้ทำได้ดีนะคะ ในฐานะการเผชิญหน้ากับพวกตีปั๊มแรงเนี่ย น่าจะอยู่ตรงนี้แน่นอน เห็นตัวเลยเนี่ย ไอปลาไหลซ่อนไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ แล้วพี่เราเจอกับปลาไหลฉลามกับปลาไหลใครจะชนะเนี่ย เคไม่สู้กันก็ดีแล้ว เดี๋ยวฉลามเราแตก แต่นี้พวกตีปั๊มก็คงซวยแหละ เล่นแบบโดนยื้อไง พวกตีปั๊มอะไรเขาต้องแบบจบเกมเร็วเขาจะได้ไปปั๊มตาอื่นต่ออะไรเงี้ย ก็จะประมาณนี้แหละ ผมเดินลงมาจะขัดสู้กับแพนด้านิดนึงนะ เนี่ย แต่ดันโดนย่ำกระหม่อมซะก่อน ก็เลยเปลี่ยน แต่พอเห็นเซซิลมาด้วยเนี่ยก็ห้าว แต่ก็ดันมาเจอเทลหนาบ แล้วเทลหนาบเล่นแบบนี้แพนด้าเล่นนี้ผมก็เลยแตกครับ แต่โหนึกว่าจะสู้ได้นะเนี่ยเซซิล แตกก่อนอะ อือหือ เฟนิกก็คือจะพยายามอยากตอดแก๊กอะไร แต่ไม่มีใครลงล่างไปกันเลย กิลเดอร์ก็ออกอแล้วด้วย แต่วิโรกลับมาแล้วก็คงกันป้อมสุดท้ายได้แหละ ผมเกิดแล้วครับ สถานการณ์มันก็จะเลวร้ายลงเรื่อยๆครับ ตัวนี้นะ แต่ผมก็ทำได้อย่างเดียวก็คือตอดระยะไกลครับ ตอดไปลดเลือดไปเรื่อยๆ แต่คืองานถนัดเรสครับ ต่อยหมัดเพลิง นั่นเอง เฮ้ย แพนด้าย่ำกระหม่อม ย่ำใครไม่ทราบ ย่ำหัวตัวเองไงเล่า โดนซะด้วยเนี่ย พวกกิวก๊อตนี่มันก็ชอบตายน้ำตื้นจริงๆนะเนี่ย ก็ปลาไหลมันต้องอยู่น้ำตื้นเนี่ย ปลาไหลว่ายน้ำ ว่ายน้ำลึกไม่ได้ เจอหมัดเช็คพุ่มผมทีเดียวนี่แทบแตกเลย ตอนนี้กิลเดอร์ก็กลับมาแล้วอะไรก็เลยดีขึ้นนะครับ ผมไปช่วยไปรับเซซิลนะ เดี๋ยวเซซิลตาย ช่วยฟาร์มด้วย แล้วแพนด้าเยี่ยมกระหม่อมแบบนี้ผมก็เลยสตันให้นะครับ ตะกี้ย่ำกระหม่อมก็เลยแตก คือผมแตกนะแต่ผมทำให้แบบตัวนี้เลือดเหลือน้อยเลยเนี่ย แต่บิโลเขาสู้ไม่ได้นะครับ โฮสแต่เฟนเน็กสารต่องานที่ได้รับมาครับ แล้วบิโลก็เข้าไปซัดแต่แบบนี้บิโลจะแตกก่อนครับ อืม แต่นะกิลเดอร์ก็พาคลีปมาถึงตรงนี้แต่ดันโดนแก๊กขัดจังหวะไว้ครับ ก็คือว่าง่ายๆก็คือพอยื้อได้แหละแต่คงชนะยากอะ แต่แบบนี้คือมันมักจะชนะยากนะ ถ้าเจอตี้ปั๊มแรงเนี่ย ในซาเลตานี้ก็ได้ชกหน้าไปหลายตัวแหละ อืม แต่ผมไม่ได้คิดจะยอมแพ้นะ เอฟ ซี <laughs> มาแล้วครับ เกิดแล้ว ก็ได้เวลาหมัดกวยมวยไทยแล้วครับ จิ้ว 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 <laughs> เสียงโคตรน่ารักแต่มันตะมีอ่ะ ไอ้แก๊กนี่คือมันสู้อย่างนี้เลยใช่ไหม เล่นอย่างนี้เลยใช่ไหม โอเคดิฟะ มาเจอกันหน่อย หมัดชิ่งสดิ้งแหลก มา มา ย่า ถ้าโดนดึงไปตอนนี้นี่ผมน่าจะแตกนะเนี่ย หมัดชิ่ง ก็ได้แค่นี้แหละครับ พลังของผมเนี่ยมันกันได้แค่นี้เท่านั้น ช่วยอะไรไม่ได้หรอก นะ หมัดมวย ซวยกลวยไทยกล้วยไข่ แตกตวย เลือกผมไม่แตกแล้วนะจริงๆอ่ะ นึกว่าผมจะแตกตุยนะเนี่ย ก็คือเรียกว่ารอดอุดหวิดเหอะตาเนี่ย ผมเองก็ไม่คิดนะว่าตัวเองจะรอดอะ แต่ผมรู้สึกว่าตัวเองเล่นได้ดีก็เท่านั้นแหละ เว้ยเมื่อยเข่าชะมัดนั่งท่าทับเข่ามานานมาก โอเค ก๊อตเกิดและเซซิลเอาก๊อตเลย ก๊อตเลย ไม่ก๊อตเหรอ อืม อันนี้เทรดกันก่อน เซซิลเขามองว่าตอนนี้ยังไม่ใช่โอกาสนะ นี่ยังไม่ใช่โอกาสแต่ยังเป็นความเสี่ยง ผมกับเซซิลก็ช่วยกันนะครับ เซซิลตอนนี้เล่นดีนะ เฮ้ย แตกครับ ไม่ทันตั้งตัวเลยอีกฝ่ายเอาก๊อตได้ชัวร์เลยตาเนี่ย อืม จริง เพื่อนไม่ไปแบบนี้ อีกฝ่ายได้ก๊อตแล้ว นี่ไง โซนก๊อตอยู่เนี่ย มาโซนก๊อตกันอยู่เห็นไหม เฟนิกซ์ ulti ulti โอ้โห ulti ไปตรงนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ยังไงมันก็ต้องทำอ่ะ เดี๋ยวก็เข้าไปซัดเนี่ย จน เออ แต่น้อยได้คิวเยอะกว่าอีกฝ่ายคิวนึงอ่ะ อืม ก็คงจะดีแหละมั้ง ดีแหละ แล้วเพื่อนก็จะยอมแพ้ตลอดเลยนะ ยังไงซะตานี้ก็ยังพอไหวครับ ถ้าเกิดไม่โดนปิดรอบเดียวนะ แล้วผมก็เกิดแล้วด้วยทุกคน มาพิมพ์คอมเมนต์กำลังใจหน่อยครับ เผื่อว่าชะตากรรมมันจะเปลี่ยนผัน พูดอย่างกับอนิเมะ <laughs> ฟืบชืบพิง เนี่ย นี่หมัดเพลิง หมัดเพลิง หมัดคบเพลิง หมัดเพลิง คือตอนนี้ผมต้องการ damage เยอะๆนะครับ คือผมมีร่างสังหรณ์นะ ถ้าผมไม่ฟิก เก็กจะมาดึงผม การยิงของแกล็ก เอ้ย การยิงของแรสครั้งหนึ่งเนี่ย แรงพอๆกับป้อมเลยนะครับ ต้องเรียกว่าเป็นหมัดที่แรงที่ได้ ไถเข้าป้อมแล้วนะ ป้อมเราจะได้แบบยิงได้ ต่อยหมัดเพลิงไหมครับ หมัดเพลิงไปเรื่อยๆนะ ถอยถอยหน่อย เพราะตอนนี้การมันแบบทำให้ระยะทางมันห่างจากป้อมแล้วเนี่ยสำคัญมากครับ ไม่งั้นถ้ามันถึงป้อมแล้วเนี่ยอีกฝ่ายก็จะแบบตีทันทีเลยนะ ช่วงนี้คือกำลังจะโดนจบเกมนะ ฝ่ายจะบุกขึ้นมาทีละสองทางนี่แหละ แต่ผมรู้ทันไงว่ามันจะมาทางนี้ผมก็เลยมากันไว้ก่อน ก็คือแต่ก็น่าจะกันไม่ไหวแหละ เปลือกแตกแล้ว แบบนี้คือแพ้แล้วทุกคน ไม่ไหวจริงๆครับ แต่ตานี้ได้ซัดไปสิบห้าตัวเลย สะใจโว้ย โอเค โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้นในแท็บเล็ตผม โอเค กลับมาก่อน กลับมาก่อน defeat ก็จริง แต่ว่าผมสะใจมาก สังเกตไหมครับ อีกฝ่ายจะแบบใช้วิธีเดิมๆอ่ะ ใช้แบบเนี้ย แล้วเพื่อนผมออกเกมไปสองคนไง นี่แหละคือประเด็น report เพื่อนสิครับ รออะไร เอ เอฟ เค ยืนยัน แล้วก็อันนี้ก็ เอ เอฟ เค ไปครับ ยืนยันเลย ส่วนพวกนี้เหรอ พวกปั๊มแรงให้รายงานแปลว่าใช้โปรแกรมโกงครับ คือผม report ไปมีคนโดนแบนไปเพียบเลย เดือนที่แล้วเนี่ย ยอดโดยรวมเนี่ย มีคนโดนแบนไป เจ็ดพัน คนนะครับ คิดดูสิครับ เจ็ดพัน คนในเซิร์ฟเวอร์ไทยเซิร์ฟเวอร์เดียว เยอะไหมล่ะครับทุกคน ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน มาครับ คลิปหน้าคิดว่าผมจะใช้ตัวอะไรจัดการพวกเขา คอมเมนต์มาด้วยครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย